เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟรีเกิลแล้ววันนี้เราอยู่ในสองทัวร์จีนกันอีกแล้วครับผมระหว่างคู่ eStar เจอกับ EDGM นะครับทั้งสองคนแล้วก็มาจาก อาร์ เอ็น จี เอ็ม ทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> นานแล้วนะครับแต่ถือว่าวิ่งดีทั้งคู่นะครับเรามาดูนิชินครับที่ย้ายมาอยู่ EDGM นะเขาก็มีฝีมือค่อนข้างที่จะดีนะและแอนนี่นี่กำลังตึงๆเลยนะครับช่วงนี้สายแบก racing อย่างแท้ true ครับเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เราไปเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับผมนั่นคือด่าน Wild West ครับใช้รถแมคลาเรนกันหมดทุกคันเลยนะ แล้วมาถึงตรงนี้ใครได้ไปโอ้โหแล้ว eStar ครับชื่อซีเดียนนะผม ผมแปลมาได้อย่างเงี้ยผมเรียกเขาซีเดียนเลยแล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าชื่อจีนเขาชื่อว่าอะไรนะครับผม แล้วแอนนี่ครับตอนนี้ยังคงขึ้นนำและตามด้วยเชียงชุนครับ แล้วเลี้ยง boost มา ซี ดับเบิลยู Sideway ครับ ขับได้ดีแอนนี่ถือว่าขับได้นิ่งนิ่งไม่พอแถมเร็วอีกต่างหากครับ เร็วไม่พอแถมแบบเอ้าแล้วนี่ชินไปพลาดนะครับผมข้างหลังเมื่อสักครู่นี้แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาครับเชียงชุนครับพยายามตามแอนนี่ให้ทันครับทันไหมครับผมเชียงชุนนี่ก็แบบว่าฝีมือนี่คือ ดีนะวิ่งเป็นตัวหลักอ้าวแล้วแซงแล้วครับผมจังหวะนี้ครับเชียงชุนครับโอ้โหใช้จังหวะช่องตรงกลางและแอนนี่พยายามที่จะปาดหน้าเค้กแล้วแซงโค้งนอกอืม โค้งนอกแล้วมาสวบโค้งในแล้ว ซี ดับเบิลยู ช่วงสุดท้ายครับนี่ฮะโอ้โหความอันตรายของแอนนี่มันอยู่ตรงนี้คือแบบเร็วไม่พอแถมมีลูกแบบแซงได้ด้วยเอาตึงเอาตึงจัดกินน้ำก่อน อร่อย เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับผมด่านนี้ยังไม่เข้าไทยนะเป็นด่านที่ใช้รถ แอล วาย อาร์ โดยเฉพาะเลยนะถ้าถามว่าไม่ใช้รถ แอล วาย อาร์ ใช้รถคันอื่นได้ไหม อ่า พิชชี่เลิฟซองก็ได้นะครับถ้าใครมีรถคลาส A นะพิชชี่เลิฟซองก็ถือว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็รถ speed pass ทั่วไปก็เล่นได้นะครับ เนี่ยถ้าพิชชี่เลิฟซองมันก็จะดีหน่อยตรงที่มันมีแท่น boost อยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน นะครับความเร็วมันก็จะเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะ มาถึงตรงนี้ครับนิชินขึ้นนำครับตามด้วยแอนนี่ครับมาดูครับนิชินจะสามารถแซงไปจนถึงเส้นชัยได้เลยหรือเปล่าครับ โอ้โหขับได้ดีมากครับทั้งคู่ครับนิชินแล้วก็แอนนี่เลยแล้วความเร็วตกครับนิชินครับโอ้โห ทำไมตกครับไม่รู้เหมือนกันครับ ไปตัดในโตหรือเปล่าไม่แน่ไม่น่าจะใช่นะก็เลี้ยง boost มาเหมือนกันแต่ทำไมเร็วไม่เท่ากัน skill ไม่ติดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าไม่ได้ดู skill เลยเมื่อสักครู่นี้ มาครับแอนนี่ขึ้นนำที่สองเป็นนิชินที่สามเป็นเชียงชุนครับ ที่สี่โอ้โหตามมาติดๆเลยครับสาม สามคันนี้สี่คันนี้เลยครับ ที่สี่ซีเดียนครับยังคงตามมาอยู่ครับ แล้วแอนนี่หือ เอาแล้วแอนนี่ล่วงครับผมไปพลาดครับ รถก็แรงแต่ล่วงได้ยังไงอะครับจังหวะตะกี้ งงเหมือนกันแล้วกลายเป็นเชียงชุนครับ ที่ขึ้นนำไปแทนครับแล้วเข้าเส้นชัยไปเลยครับโอ้โหแต่ที่สองเป็น ที่สองเป็น ซีเดียนนะ โอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่นิชินนะครับผมโอ้โห ขับมันมากคือสูสีมากสอง สองคู่นี้นะ เรามาต่อกันในด่านที่สามครับผม Troy Experimental ก็ใช้รถเป็น Dark Valkyrie กันหมดทุกคนเลย นะครับ เชียงชุนขึ้นนำครับที่สองเป็นเอ้าแล้วโดนกระแทกออกครับโอ้โห แล้ว eStar ขึ้นนำสองคนครับตรงนี้ perfect เลยครับนักแข่งอันดับสอง บังลายให้เอ้าแล้วไปพลาดชนครับโอ้โหถึงก็ต้องรีรถเสียหายหลายแสนครับเมื่อสักครู่นี้ครับ เชียงชุนครับมาที่สามต่อครับนิชินครับที่สองครับคะแนนตอนนี้สี่สิบ ต่อสี่สิบครับเท่ากันเลยนะ แข่งกันในรอบที่สามแล้ว แอนนี่บอกแบกอีกแล้วสิเรา ฉันแบกอีกแล้ว มาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ เหินดิฟ กลางอากาศแต่ boost โอเคเยี่ยมแล้ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป มีคนยังถามอยู่นะว่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู คืออะไรพี่ <laughs> ถ้า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู คือมันเป็นท่ากด ของรถครับผมเป็น combo ของการกดของรถนะมันก็จะเอา โอ้โหนิชินล่วงลงไปครับ เหินไม่พ้นครับไม่ใช่เหินไม่พ้นคือล่วง <laughs> ล่วงข้างล่างไปเลยอ่ะล่วงข้างๆข้างล่างไปเลยนะครับ โอ้โหไม่ได้เหินพลาดนะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็เนี่ยครับความเร็วมันก็จะสูงสุดเนี่ยเห็นไหมเขาก็แบบ กด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ความเร็วรถมันก็จะสูงสุดครับมันก็จะ เป็นท่าที่แรงที่สุดนะ แต่ถ้าพูดได้ถูกก็คือ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยมันจะแรงกว่านะครับแต่มันจะต้องมี boost ในการทำด้วย นะครับจะทำทุกโค้งไม่ได้นะ และแอนนี่ที่หนึ่งอีกแล้วครับ W E D G M สองคนครับ เข้าที่สองกับที่สามครับ อากาศหนาวนะครับตอนนี้ใส่เสื้อกันหนาวครับแอนนี่ เรามาต่อกันในด่านที่สี่ครับตอนนี้ eStar ขึ้นนำหนึ่งคะแนนนะครับ ด่าน Highway วันใช้รถ S โอ้โห มาตรงนี้ครับเบียดเบียดกันยับเลยครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาใช้รถ S Chrono กันหมดทั้งสี่คนเลยแล้วมีคนล่วงไหมไม่มีครับยังรักษาลายได้ดีแล้วโอ้โหเลาะแตกกันหมดเลยครับ อี ดี จี เอ็ม ซีเดียนก็แตกเหมือนกันครับแต่โอ้โหมีรอดแค่คนเดียวก็คือแอนนี่ แอนนี่ยังคงไปต่อครับ ไม่พลาดเลยครับผม หาจุดพลาดยากมากนะลายการวิ่งของ แอนนี่นี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับนิ่งด้วย ตามมาครับเอาแล้วเชียงชุนไปพลาดตรงนี้อีก โอ้โห กลายเป็นนิชินครับขึ้นมาแทนอันดับสามแทนครับแต่ต้องรีบตามครับโอ้โห ห่างเยอะไม่ได้นะครับไม่งั้นคะแนนหายหมดครับ แอนนี่ครับมาถึงช่วงสุดท้ายครับ ของสนาม ซี ดับเบิลยู ไป แล้วตรงนี้มา Heavy ซี ดับเบิลยู สวยงามเข้าเส้นชัยไปหนึ่งนาทีห้าวิครับโอ้โหแล้วดูครับ เชียงชุนครับเข้าเวลาบวกตั้งสี่ครับ อย่างนี้คะแนนหายแน่นอนครับจากตามแค่หนึ่งแต้มนี่โอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูว่า คะแนนห่างเท่าไหร่นะครับ เรามาต่อกันในด่านที่ห้าครับนี่ครับห่างเจ็ดคะแนนเลยนะด่านนี้ก็ เข้าไทยได้ยังยังไม่เข้าไทยนะครับใช้เป็นรถเสือไฟครับสองคนนะ อันนี้เป็นแบบแข่งปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ได้เอาแบบว่า เบื้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ไม่ได้ห่างแบบนานแล้วนะนี่เป็นรายการล่าสุดเลยนะครับในการแข่งของจีนนะครับ เอนนี่ขึ้นนำอีกแล้วครับโอ้โหแล้วซีเดียนครับขับได้ดีมากครับ super drift มาจังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ใช้รถเสือไฟด้วยนะเก็บไว้ใช้ด่านอื่นนะครับอาจจะเอาไปใช้ด่านแบบ พวก ด่านก่อสร้างอะไรพวกนี้ แล้วเชียงชุนครับ ตามมาครับผม ยังคงตามแอนนี่อยู่นะมาตรงนี้ ซี ดับเบิลยู ดิฟแล้วก็ quick turn แต่ไม่พ้นครับโอ้โห เชียงชุนล่วงอีกแล้วครับ วันนี้พลาดหลายรอบเลยนะครับ แล้วตามมาติดๆครับ สำหรับ นิชิน แอนนี่ก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับอ้าวกำลังชมเลย <laughs> ซี ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยไปครับโอ้โห eStar เข้าสองคนเลยครับ อี ดี จี เอ็ม ตอนนี้โอ้โหคะแนนเริ่มห่างออกไปแล้วครับ มีพลาดกันหลายจุดนะครับสำหรับ อี ดี จี เอ็ม เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผมตอนนี้คะแนนห่างกันเก้าคะแนนแล้วโอ้ยสิบ สิบเอ็ดคะแนนแล้วครับผมดูผิดครับขออภัย แล้วด่านนี้เหมาะสำหรับรถเอ็กซ่าเลยครับ ต้องโอ้โหแล้วเก็บในโตไม่เต็มครับ เชียงชุนครับ ต้องแก้มาครับแต่ตอนนี้นิชินขึ้นนำอยู่ครับอ้าวแล้วรถไปไหลออกข้างนอกโอ้โหดียังแก้ออกมาได้ครับ สำหรับนิชินครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป เลี้ยงบูทสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้โห ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มางี้ อี ซี ยู แล้วก็กด drift quick turn ไวๆแล้วตรงนี้ super over drift ครับยากครับจุดเมื่อสักครู่นี้ ต้องซ้อมบ่อยๆแล้ว super over drift สวยงามครับนิชินตามแอนนี่มาติดๆเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยซีเดียนอีกคนหนึ่งครับ มาตรงนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็เลี้ยง boost ไปครับเลี้ยง boost ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เลี้ยง boost มาตรงนี้แล้ว super drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แต่ drift นิดนึงทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ยากต้องเหินให้โอ้โหและแอนนี่ครับผม ออกไปทางขวาครับโอ้โหแล้วนิชินแก้เกมได้ครับ เหิน drift เมื่อสักครู่นี้ สวยงามครับ แล้วมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กด อี ซี ยู drift ปราดนะเค้กแล้วแซงได้ไหมแซงได้ครับนิชินครับ โอ้โหแล้วแซงขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ซีเดียนขึ้นนำจะมีจังหวะแซงหรือเปล่าโอ้โห super drift ทำได้ครับ แต่ยังอยู่ข้างหลังนิชินอยู่แล้วเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับโอ้โหน่าจะ ไม่ได้แล้วครับสำหรับซีเดียนนิชินครับขึ้นอันดับหนึ่งไปครับโอ้โหแต่เชียงชุนนี่ยับเลยครับโอ้โหเวลาครับดูครับ โอ้โหโอ้โหบวกไปเจ็ด เอ้ยตะกี้เข้าช้าไปด้วยหรือเปล่าครับ เวลามันบวกเพิ่มไปอีกโอ้โหนิชินแมตช์นี้ตึงฮะ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับโอ้โหคะแนนห่างยับเลยครับดูครับสิบเจ็ดคะแนนครับ เรามาต่อกันในด่านเจ็ดดาวครับมีคนใช้รถคาทีด้วยนะนั่นก็คือชิงชุนครับ ออกตัวก่อนได้เปรียบครับผมไปแหละ รถคันนี้มันก็เป็นรถคาทีนะครับเร็วทางตรงนี่กด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเลยครับไม่ต้องทำ snap อะไรทั้งนั้น ถ้าเล่นแบบไม่พลาดนี่เวลาก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ รถคันนี้รถคาทีเป็นเพราะว่ามันใกล้จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาคะแนนมันห่างกันเกินครับเกมอาจจะตัดจบได้นะ แล้ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ครับเชียงชุนยังคงนำอยู่ครับนำอยู่คนเดียวครับตอนนี้ ที่สองเป็น eStar แอนนี่ครับ ที่สามเป็น eStar เหมือนกันซีเดียน แล้วมาดูต้องอย่าให้พลาดนะครับพลาดนี่เวลาอาจจะหายอุ้ยอุ้ยอุ้ย จังหวะตะกี้เกือบ รถคันนี้มันจะได้เปรียบตรงทางตรงครับ แล้วไม่มี อี ซี ยู ด้วยครับจังหวะนี้ครับ นี่ต้องกดเพียวๆครับแล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหทำยังไงก็ได้ครับให้เร็วที่สุดครับโอ้โหดูครับแซงไปแล้วครับ แซงหยุดนะแซงหนิงชิงไปแล้วครับ ตอนนี้ แล้ว drift มา ซี ดับเบิลยู วิ่งเนียนตามากครับผมเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถ class T นะแต่ก็มีโอกาสโดนแซงได้โดยรถ Koenigsegg class A นะครับเพราะว่ารถ Koenigsegg class A เนี่ยมันมันเหมาะสำหรับด่านนี้นะเพราะว่าเวลามันเลี้ยวเนี่ยมันไม่เสียความเร็วนะครับดูครับมันก็เลยไปไวด้วยนะ โอ้โห ดูครับยังไม่ทำลายสถิติครับแต่เวลาหนึ่งนาทียี่สิบห้าวิอ่ะโหไวมาก นะสำหรับเชียงชุนครับก็เอาคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้ครับ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับด่านมาเก๊าครับผมคะแนนห่างกันสิบสี่แต้มเลยนะโหค่อนข้างที่จะห่างมาก และคะแนนแอนนี่นี่อย่างดีครับ แข่งไปแปด แข่งไปแข่งมาด่านที่แปดแล้วเจ็ดสิบสี่คะแนนโอ้โห ถือว่าแบบ โหดมากเอาแล้ว ซีเดียมไปพลาดครับ แอนนี่ครับอันดับที่สามครับ ตามขึ้นมาครับ หลังจากที่ไปพลาดช่วงแรกเอ้า แล้วนิชินไปโอ้โหเกี่ยวข้างทางครับ ตอนนี้เชียงชุนก็เปิด God Mode ครับวิ่งนำไม่สนใครครับ แอนนี่อยู่อันดับที่สองอยู่ แล้วเฮฟวี่มา ซี ดับเบิลยู ตรงนี้สวยงาม ตรงนี้กด ซี ดับเบิลยู ธรรมดาครับแล้วมาตรงนี้เฮฟวี่อีก ซี ดับเบิลยู โอเคแอนนี่พยายามใช้ความเร็วสูงสุดครับเพื่อที่จะตามครับ โอ้โหแล้วดูครับเข้าช่องแคบนิดเดียวเองครับเมื่อสักครู่นี้เอ้าแล้วเชียงชุนไปพลาดอีกแล้วครับผมโอ้โห วันนี้พลาดบ่อยครับเอ้าแล้วมีคนไปพลาดอีกเป็นซีเดียนครับ กลายเป็น อี ดี เอ็ม จี เอ็ม สองคนครับ ที่ต้องวิ่ง มาตามแอนนี่ครับเอาแล้วนี่ชินไปพลาดอีกแล้วครับโอ้โห แมตช์นี้พลาดกันบ่อยนะครับ อี ดี จี เอ็ม แอนนี่ครับยังคงฟอร์มร้อนแรงอยู่เหมือนเดิม มาถึงช่วงตรงนี้ Heavy ซี ดับเบิลยู ใครหัวใจเต้นเยอะสุดครับเนี่ย น่าจะเป็นนิชินนะ นิชินแล้วหัวใจเต้นร้อยยี่เลยนะโอ้โห แล้วเข้าเส้นชัยไปครับ แอนนี่ครับที่หนึ่งอีกแล้วครับ คะแนนนี่พุ่งปรี๊ดเลยครับ เรามาต่อกันในด่านที่เก้านี้ครับห่างกันสิบเก้าคะแนนแล้วนะครับก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ด่านที่เก้านะครับ ก็เริ่มใช้รถคาทีกันแล้วครับ ซี ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ครับนิชิน sideways W C W W สวยงาม แอนนี่ครับตามมาพยายามที่จะกระแทกครับแต่ไม่ได้ครับแล้วหลุดโค้งออกไปครับนิชินครับ โอ้โหกลายเป็นแอนนี่ขึ้นนำอีกแล้วครับ sideway มา กด boost ที่สามเป็นซีเดียนครับตามมาติดๆครับ แล้ว ซี ดับเบิลยู ไป ตรงนี้มา ซี ดับเบิลยู อื้อหืออื้อหือนิชินครับพยายามที่จะแซงเกือบชนครับแล้วมันโค้งมันแคบนะต้องระวังครับ ซี ดับเบิล ยู ไป แซงขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับซีเดียนครับ และนี่ชิน super drift มาสวยงาม drift อีกทีหนึ่ง ซี ดับเบิล ยู มาถึงช่วงโค้งยากตรงนี้ครับหมุนหมุน ซี ดับเบิล ยู ไป อุ้ยพยายาม sideway ครับแต่เมื่อกี้หลุดโค้งออกไปครับเราไม่พ้นครับ โอ้สำหรับนิชินครับ กลายเป็น เชียงชุนครับขึ้นอันดับสามมาแทนครับแล้ว eStar สองคนครับขึ้นนำครับเอาแล้วไปพลาดชนครับ แล้วกดในโตเพียวเลยครับจังหวะนี้ แอนนี่ครับตัดในโตครับ ตะกี้ไปพลาดครับต้องเก็บในโตใหม่เมื่อสักครู่นี้ แล้ว อี ดี จี เอ็ม เลือกใช้มาเป็นรถ หงอคง นะครับแต่ก็คงไม่ช่วยอะไรมากครับสำหรับด่านนี้นะเพราะว่าแท่นแพดไม่ค่อยมีครับ ยกเว้นเลี้ยวอย่างเดียวนะครับเอามาเลี้ยวครับโอ้โหแล้วซีเดียนครับ เข้าที่หนึ่งไปได้ครับผมที่สองเป็นเชียงชุนที่สามเป็นแอนนี่ที่สี่เป็นนิชินครับวันนี้ อี ดี จี เอ็ม นี่เล่นไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีพลาดเยอะมากหลายด่านด้วยนะครับผม ก็จบกันไปนะครับสกอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองถ้าใครอยากดูคู่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านเมนต์แล้วก็เดี๋ยวไปหามาให้ดูนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย